วันนี้น้องมิวเซียมจะพาดูแบทแมนสิบอย่างที่ไม่น่ามีอยู่ใน Batcat Museum ได้ ลำดับที่สิบพี่แบทแมนกินไส้กรอกโอ้โหมาอยู่ใน museum ได้ยังไงอ้วนขนาดนี้นะโอ้ยแบทแมนต้องไปลดหุ่นซะแล้วลำดับที่เก้าเก้านิ้วโอ้ยโอ้ยบัตร เอ ที เอ็ม แบทแมนโอ้ยมาอยู่ในตู้ของโชว์ของพ่อได้ยังไงเนี่ยไม่น่าเชื่อเลย ลำดับที่แปดนะครับโอ้ยหน้ากากวินเทจวินเทจของเก่าเลยแต่ว่าอันนี้สิโอ้ยอยู่มานานมากสันนิษฐานว่าเจ้าของเก่าคงตายไปแล้ว ลำดับที่เจ็ดโอ้ยแบทแมนสามตัวนี้นะครับเป็นแบทแมนวินเทจของญี่ปุ่นนะหัวก็เถิกตาก็โปนโอ้ยแบทแมนหรือโรบินก็ยังตอบไม่ได้เลยมาอยู่ใน Batcat Museum ได้ยังไงเนี่ยปีหนึ่งเก้าหกหกลำดับที่หกนะครับแบทแมนหรือว่าเดอะริดเดอร์นี่โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยแบทแมนอะไรเนี่ยลำดับที่หกนะอยู่ใน Batcat Museum ด้วยตัวนี้เรียกตัวอะไรก็ไม่รู้ ลำดับที่ห้านะโอ้ยดี แก๊งเออเหลอแก๊งเออเหลอของพี่แบทแมนเขาแหละโอ้ยนี่ก็เป็นหนึ่งใน ของเล่นที่แปลกนะครับแก๊งเออเหลอเห็นไหมนี่ลำดับที่ห้านะมาอยู่ใน museum ได้ยังไงลำดับที่สี่โอ้ยนี่พวกบรรดากล่องข้าวแบทแมนทั้งหลายนะโอ้ยมาอยู่ใน Batcat Museum ได้ยังไงกล่องข้าวแบทแมนรุ่นเก่าวินเทจโอ้ยเอาไปกินที่ไหนก็ไม่ได้ ลำดับที่สามนะโอ้ยหุ่นเชิดหุ่นเชิดแบทแมนที่เป็นหุ่นกระบอกนะฉันจะเชิดแกฉันจะเชิดแกนะโอ้ยแบทแมนลำดับที่สามไม่นึกว่าจะมีใน Batcat Museum เลย ลำดับที่สองนะโอ้ยนี่คือระเบิดควันของพี่แบทนะครับโอ้ยตูมตามตูมตามได้เลยมาอยู่ใน Batcat Museum ได้ยังไงนี่คือหนึ่งต่อหนึ่งนะเป็นพ็อปด้วยโอ้ยลำดับสองนะครับ ลำดับที่หนึ่งเข้าตาน้องมิวเซียมมากไม่รู้ว่ามีได้ยังไงโอ้ยนี่คือตุ๊กตาของแบทแมวนะลำดับที่หนึ่งนะครับโอ้ยอยู่ตรงนี้นี่เองนะมีได้ยังไงเนี่ยว้าวนี่คือลำดับที่หนึ่งของเล่นของสะสมแบทแมนที่ไม่น่าคิดว่าจะมีในพิพิธภัณฑ์ Batcat Museum นะครับ